นี่เป็นสัปดาห์ที่เรียกได้ว่าโหดสุดๆ ในรอบหลายเดือนเลยนะครับ ตลาดทั่วโลกแดงเถือก หุ้นก็ร่วง คริปโตก็ดิ่งเหวตามกันไป แต่เรื่องที่พีคที่สุดก็คือ มีบริษัทหนึ่งครับที่ต้องยอมเทขายคลัง Ethereum ของตัวเอง เพื่อเอาเงินไปซื้อหุ้นบริษัทคืน เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มาครับ เรามาแกะรอยเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันเลย โอเค ก่อนอื่นเรามาดูภาพใหญ่กันก่อนนะครับ ว่าสถานการณ์มันหนักหนาสาหัสขนาดไหน คือมันไม่ได้แดงแค่ตลาดคริปโตนะครับ ตลาดหุ้นเองก็โดนหนักไม่แพ้กันเลย นี่เลยครับ แค่ดัชนี S&P 500 วันเดียวเท่านั้นนะ มูลค่าหายไปแบบวูบเลย 2.7 ล้านล้านดอลลาร์ โอ้โห ตัวเลขมันมหาศาลมากจริง ๆ นี่คือวันที่เลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่เดือนกันยาเลยทีเดียว แล้วแน่นอน พอหุ้นลงหนักขนาดนี้ คริปโตก็ไม่รอดครับ ตอนนี้แหละความสัมพันธ์ระหว่างคริปโตกับดัชนีหุ้นเทคอย่าง NASDAQ มันพุ่งไปถึงระดับ 0.88 แล้ว คือมันแทบจะเดินตามกันเป๊ะๆเลย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันกลายเป็นเรื่องปกติใหม่ของตลาดนี้ไปแล้ว ที่สำคัญเลยนะ อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตลาดแพนิคก็คือเรื่องนี้ครับ ความเชื่อมั่นของตลาดที่เคยเก็งกันว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยแน่ ๆ จากที่เคยสูงปรี๊ดถึง 93%ตอนนี้เป็นไง หล่นฮวบมาเหลือแค่ 35%เอง พอความหวังมันริบหรี่ลงแบบนี้ มันก็เหมือนเป็นการราดน้ำมันเข้ากองไฟเลยครับ คนก็เลยเทขายกันใหญ่ แล้วผลที่ตามมาก็คือ ก็อย่างที่เห็นเลยครับ นักเทรดที่เล่นเสี่ยงใช้ leverage สูงๆ ก็โดนล้างพอร์ตกันเป็นแถวเลย คิดเป็นมูลค่าความเสียหายเนี่ย 829 ล้านดอลลาร์ ภายในแค่วันเดียวเท่านั้นเอง เอาละครับ จากภาพรวมที่ดูจะเลวร้ายไปหมด แต่พอเราซูมเข้ามาดูใกล้ๆนะ เราจะเห็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลย นั่นก็คือพฤติกรรมที่มันสวนทางกันอย่างชัดเจนของผู้เล่นรายใหญ่ในตลาด มีวาฬตัวหนึ่งครับ เป็นผู้เล่นระดับตำนานเลยนะ คือเขาอยู่ในตลาดมานานมาก ขนาดว่ารอดจากวิกฤต MT Gox มาได้อะครับ คิดดู เขาตัดสินใจเทขายบิตคอยน์ทั้งหมดที่ถืออยู่ 11,000 BTC คิดเป็นเงินก็ 1,300 ล้านดอลลาร์ โดยเริ่มทยอยขายมาตั้งแต่ปลายเดือนตุลาแล้ว แต่ในจังหวะเดียวกันเป๊ะๆเลยนะ กลุ่มนักลงทุนสถาบันกลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามเลยครับ พวกเขาไล่ซื้ออย่างหนักเลย จนสัดส่วนการถือ Spot Bitcoin ETF ของสถาบันเนี่ย พุ่งจาก 27%ตอนต้นปี มาอยู่ที่ 40%แล้วในปัจจุบัน ตรงนี้แหละครับที่มันกลายเป็นปริศนาใหญ่ของตลาดรอบนี้เลย คือทำไมผู้เล่นที่เก๋าเกมสุดๆ ถึงเทขายจนหมดหน้าตัก แต่เงินทุนก้อนใหญ่มหาศาลจากสถาบันกลับไหลเข้าตลาดมาเรื่อยๆ ล่ะ มันอาจจะเป็นเรื่องของมุมมองที่ต่างกันหรือเปล่า คนที่ถือมานานอาจจะมองว่า โอเค ถึงจุดที่ต้องทำกำไรแล้ว แต่สถาบันอาจจะเพิ่งเห็นโอกาสในระยะยาว หรือมันอาจจะมีเกมที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่ก็ได้ครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้น เพราะการเข้ามาของสถาบันเนี่ย มันกำลังลามไปสู่พื้นที่ที่เราอาจจะคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียว ใช่แล้วครับ เรื่องที่เหมือนจะหลุดมาจากหนังไซไฟมันเกิดขึ้นจริงแล้ว ETF ของเหรียญมีมอย่าง Dogecoin ที่ไม่ใช่แค่ ETF ธรรมดานะ แต่มี leverage ถึง 2 เท่า ตอนนี้เปิดให้ซื้อขายกันบนตลาดใหญ่อย่าง NASDAQ แล้ว โอ้โห มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ตลาดมาก ๆ เลยครับ เรื่องนี้มันก็เลยทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาเลยครับว่าไอ้เจ้า ETF เหรียญมีมที่ leverage แบบนี้เนี่ย มันคือนวัตกรรมทางการเงินจริง ๆ หรือมันจะเป็นแค่เครื่องมือใหม่ที่สร้างขึ้นมาเพื่อดูดสภาพคล่องออกจากนักลงทุนรายย่อยกันแน่ อันนี้น่าคิดมากเลยครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเรามองไปอีกซีกโลกหนึ่ง ก็จะเห็นผู้เล่นยักษ์ใหญ่อีกรายกำลังเดินเกมที่น่าสนใจมาก Tether ครับ ตอนนี้กำลังทุ่มเงินลงทุนอย่างหนักในภูมิภาคลาตินอเมริกา ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มีการโอนคริปโตในภูมิภาคนี้สูงถึงเกือบ 1.5 ล้านล้านดอลลาร์เลยทีเดียว เป้าหมายของ Tether คือการเข้าไปวางโครงสร้างพื้นฐานเลยครับ เพื่อจะผลักดันให้ USDT เนี่ยกลายเป็นมาตรฐานการชำระเงินในตลาดหลักๆ อย่างบราซิล แล้วก็อาร์เจนตินาให้ได้ ซึ่งตัวเลขเหล่านี้ก็โชว์ให้เห็นเลยว่าตลาดในภูมิภาคนี้มันใหญ่ขนาดไหน เอาละครับ ทีนี้เราลองมาเจาะลึกเรื่องราวของบริษัทบริษัทหนึ่งกันบ้าง ซึ่งเรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นภาพของแรงกดดันมหาศาลจากภาวะตลาดขาลงได้ชัดเจนมากๆ คือมีบริษัทเว็บ 3 แห่งหนึ่งครับ โดนสถานการณ์บีบคั้นให้ต้องขาย Ethereum ออกจากคลังสินทรัพย์ของตัวเองไปถึงหมื่นกว่า ETH เลย แล้วยังไม่พอนะครับ ยังต้องไปกู้เงินมาเพิ่มอีก 10 ล้านดอลลาร์ เพื่อเอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปซื้อหุ้นของบริษัทตัวเองคืน การกระทำแบบนี้เนี่ยมันบอกอะไรเราได้บ้าง หลักๆ เลยก็คือมี 3 อย่างครับ 1. บริษัทอาจจะกำลังขาดสภาพคล่องอย่างหนัก 2. อาจจะต้องการเงินสดเพื่อพยุงราคาหุ้นไม่ให้มันร่วงไปมากกว่านี้ หรือ 3. เป็นการตกแต่งบัญชีให้รายงานผลประกอบการไตรมาสนั้นออกมาดูดีขึ้น ซึ่งไม่ว่าจะเหตุผลข้อไหน มันก็ไม่ใช่สัญญาณที่ดีต่อธุรกิจเลยสักอย่างครับ และเคสนี้มันไม่ใช่เรื่องของบริษัทเดียวจบนะครับ แต่มันสะท้อนให้เห็นภาพที่ใหญ่กว่านั้น คือตอนนี้บริษัท Web3 ที่ถือโทเค็นไว้ในคลังเยอะๆ เนี่ยกำลังเจอปัญหาเรื่องกระแสเงินสดกันอย่างหนักเลยในช่วงเวลาที่ตลาดมันไม่เป็นใจแบบนี้ พอเราเห็นภาพทั้งหมดแล้ว ลองถอยกลับมามองภาพใหญ่กันอีกทีนะครับ ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ย มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับวัฏจักรของบิตคอยน์ในปัจจุบันกันแน่ นักวิเคราะห์ตลาดเจ้าใหญ่ๆ หลายคนเลยครับ เริ่มออกมาเตือนแล้วว่า การที่บิตคอยน์หลุดระดับราคาสำคัญสำคัญลงมาเนี่ย มันเป็นสัญญาณคลาสสิกของช่วงปลายวัฏจักรตลาดกระทิง พูดง่ายๆก็คือ เป็นช่วงที่แรงซื้อมันเริ่มจะหมดลงแล้ว และความเสี่ยงที่ตลาดจะกลับตัวเป็นขาลง มันก็สูงขึ้นได้เรื่อยนั่นเองครับ แต่มันก็มีข้อมูลอีกด้านที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ คือถึงแม้ว่าจะมีเงินไหลออกจาก ETF ไปถึง 2,800 ล้านดอลลาร์ในเดือนเดียว แต่ถ้าเราไปดูตลาดสินเชื่อในภาพรวมเนี่ย มันกลับยังนิ่ง ๆ อยู่เลยครับ ไม่ได้ตื่นตระหนกตามไปด้วย ซึ่งมันก็อาจจะแปลว่านี่เป็นแค่การปรับพอร์ตของนักลงทุน ไม่ใช่สัญญาณว่าระบบการเงินทั้งหมดกำลังจะพัง และความไม่สอดคล้องกันตรงนี้นี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของเรื่องราวทั้งหมด มันอาจจะกำลังชี้ให้เราเห็นว่า ความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นตอนเนี้ยมันเป็นเรื่องภายในของโลกคริปโตเอง ไม่ได้ลามมาจากวิกฤตการณ์เงินในโลกดั้งเดิม ความโกลาหลในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยครับว่าโลกคริปโตกำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ที่มีผู้เล่นสถาบันเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ซึ่งนั่นก็อาจจะหมายความว่าตลาดมันจะยิ่งผันผวนและคาดเดายากกว่าที่เราเคยเจอมาก็เป็นได้ครับ สุดท้ายแล้วในตลาดแบบนี้อาจจะไม่มีคำว่าปลอดภัยอีกต่อไป มีแต่เพียงความเข้าใจและความกล้าที่จะตัดสินใจให้ถูกที่ถูกเวลาเท่านั้นเอง